อัปเดตแปลงนาข้าวเหนียวดอพิกุลต้นเตี้ยครับพี่น้องครับ กำลังเหลืองกล้วยเด้อครับเด้อ นี่ตอนนี้เขาเอิ้นว่าเหลืองกล้วย ระยะพลับพลึงนะครับผม ระยะพลับพลึงอีก 1 สัปดาห์นะครับ รวงเขาก็จะแก่จัดนะครับ เมล็ดก็จะเริ่มแห้งนะครับผม ใบวีเพิ่นก็จะเริ่มแห้งนะครับ ใบวีหรือว่าใบธงเนาะ นี่ใบที่เพิ่นซี้ขึ้นมานี่ ใบวีเขาก็จะเริ่มแห้ง ตอนนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมก่อน ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ระยะพลับพลึงนี่กำลังเป็นตาเก็บภาพนะครับ เก็บความสวยงามมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับผม เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ย ข้าวเหนียวดอพิกุลนะครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเด้อครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวดอพิกุลต้นเตี้ยของเฮานะครับ อดใจรออีกบ่โดนบ่นานครับผม ใกล้แล้วนะครับผม นี่กำลังเหลืองกล้วยนะครับ เหลืองกล้วยระยะพลับพลึงนะครับ เบิ่งรวงข้าว นั่น สวยงามบ่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นนาอินทรีย์เด้อครับเด้อ ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับนาที่เขาบำรุงต้นข้าวด้วยปุ๋ยเคมีหรือว่าการฉีดฮอร์โมนนะครับ มันก็เทียบกันบ่ได้ดอก เพราะว่าผลผลิตมันต่างกันครับ นาอินทรีย์ของเฮานะครับ เน้นประหยัดต้นทุนและนะครับ บำรุงดินนะครับ บ่ให้ดินเสื่อมสภาพ บ่ให้ดินเสื่อมโทรม แล้วก็ทำพันธุ์ข้าวด้วยนะครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บไว้สีกิน นึ่งกินในครัวเรือนครับผม สวยงามบ่ล่ะครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนอยู่เด้ครับ ผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อ นะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ หรือทักมาสอบถามได้ทางอินบ็อกซ์นะครับ ช่องทางเฟซบุ๊กบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับ นะครับ ทักมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ บ่าวเอจะเกี่ยวมือครับผม ตอนนี้กำลังสูบน้ำออกจากแปลงนาข้าว เห็นบ่ น้ำก็สิมีน้อยๆ พอเกลี่ยๆ นะครับ หม่องโคกก็โคก หม่องน้ำก็น้ำ ตอนนี้กำลังเร่งนะครับ สูบน้ำออก เบิ่งรวงข้าว รวงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด 4 ถุงปุ๋ยนะครับ เพราะว่าบ่าวเอหว่านสองรอบนะครับ ถ้าผู้ใดได้รับชมคลิปก่อนๆ นะครับ ก่อนหน้านี้ที่อัปเดตแปลงนาข้าวก็จะได้ฮู้เนาะ ส่วนผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวดอพิกุลต้นเตี้ยนะครับผม ได้เมล็ดพันธุ์มาจากอุบลนะครับ แปลงนี้ใช้ข้าวทั้งหมด 10 ถึง 12 กิโล มาเพาะกล้าในถาดหลุมแล้วก็มาปักดำ เมิดกล้า 120 กว่าถาด 120 กว่าถาดแค่นั้นเองนะครับผม นี่ หม่องนี้ก็เริ่มที่จะแก่แฮงแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นออกรวงก่อนหมู่ เพิ่นสมบูรณ์ก่อนหมู่ เพิ่นก็ออกรวงก่อน เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง มันสวยงามส่ำใดครับผม สำหรับผู้ใดที่อยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ คอมเมนต์มา หรือว่าทักอินบ็อกซ์มาทางข้อความก็ได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งติล่ะ สวยงามครับผม ผลผลิตดีนะครับผม ผลผลิตดีนะครับ ถ้าเฮาบำรุงดีๆนะครับ ดูแลกำจัดวัชพืชบ่ให้มีหญ้า โดยเฉพาะนาดำนี่หญ้าจะบ่ค่อยมีปานใดนะครับผม บ่าวเอดำช่วงเดือนสิงหานะครับผม ประมาณเดือนสิงหา นี่หม่องนี้น้ำแห้งแล้ว ก็ออกรวงมาเดือนตุลานะครับ ก็สิได้เก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกานะครับ เพราะว่าประมาณหลังการปักดำ 90 วันนะครับ ถึง 100 วัน ก็สิได้อายุการเก็บเกี่ยวพอดีนะครับ นี่หม่องนี้ที่เห็นล่มๆบ่แม่นหยังเด้ครับ เป็นหม่องที่เฮาโกยหม่องตั้งสูบนะครับ โกยหม่องทะวางเครื่องสูบน้ำน่ะนะ ก็เลยแหวกกอข้าวออก สูบน้ำผันออกไปใส่แปลงนี่ นี่นะครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับผม เป็นการอัปเดตแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาข้าวเหนียวดอพิกุลนะครับ รวงสีทอง ระยะพลับพลึง เก็บมาฝากพี่น้อง ส่วนฝั่งทางนี้ก็เหลืองคือกันนะครับผม ก็สิมีแหน่ยังเขียวๆอยู่ตรงกลาง โซนตรงกลาง เพราะว่าบ่าวเอไปหว่านปุ๋ยซ้ำตอนรับรวงนะครับผม ก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นแคะแกรน ต้นข้าวบ่งาม แต่ก็สิได้เกี่ยวไล่ๆเลี่ยกันนี่แหละครับพี่น้อง บ่เกินกันประมาณ 3-4 มื้อนะครับ ก็ค่อยๆเกี่ยวไป หม่องใดแก่ก่อนเฮาก็เกี่ยวไปก่อน เพราะว่าเฮาเกี่ยวมือ เกี่ยววางฟ่อนนำตอเลยนะครับผม วางเป็นกำเป็นกำนำตอข้าว หม่องใดแห้งก็วางในพื้นดินเลยนะครับ ประมาณนี้ละนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งด้วยนะครับ เบิ่งรวงข้าวพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ